ครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับเห็นเคยมีคนสอบถามนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว Flasher Relay นะครับ หรือตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวนะของ Vios นะครับ มีคนอยากทราบว่า แต่ละขามันเนี่ย มันคืออะไรนะครับ มันทำงานยังไงนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะ มาแนะนำให้นะครับ ซึ่งขาทั้งหมดมันจะมีอยู่ทั้งหมด8ขา นะ8ขานะครับ ข้างบน3ข้างล่าง5นะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะใช้ ซ็อกเก็ตปลั๊กตัวนี้แล้วกัน มันจะได้ไล่ง่ายนะครับ นี่นะ เอาตัวเป็นตัว กดล็อกไว้ข้างบนอย่างนี้นะ ไล่จากขวาไปซ้ายนะครับ จากขวาไปซ้ายนะ ผมจะเริ่มแถวบนก่อนนะครับ แถวบน เส้นขวามือเส้นนี้นะ เส้นนี้คือไฟเข้านะครับ ไฟเข้านะ ถัดไปนะครับ เส้นนี้คือไฟเลี้ยวด้านขวานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนเส้นสีดำ ช่องต่อมานะครับ เส้นดำเส้นนี้ ไฟเลี้ยวด้านซ้าย ด้านบนหมดแล้วนะครับ ด้านบนหมดแล้ว ก็จะเหลือด้านล่างทั้งหมด5เส้น นะ ด้านล่างขวามือนะครับ เส้นนี้ก็ไฟเข้านะครับ ไฟเข้านะ เส้นต่อมานะครับ เส้นนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวนะ นี่นะ เส้นนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวขวา ต่อมาเส้น นี้ นี่นะ จะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ หลังจากนั้นก็จะเหลืออยู่2เส้น 2เส้นนี้ ตัวเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นกราวนะครับ หรือขั้วลบนะครับ หรือตัวถังนะ เส้นนี้ เส้นสุดท้ายนะครับ ก็เดาไม่ยากนะครับ จะเหลือไฟฉุกเฉินใช่ไหมครับ เส้นนี้ก็จะเป็นตัวไฟฉุกเฉินนะ นี่นะครับ สำหรับใครนะครับที่สอบถามมานะว่า แต่ละขา มันคืออะไรนะครับ ก็ ผมทำคลิปให้แล้วนะ ก็ลองมาดูนะครับ ส่วนขั้นตอนการต่อใช้งานนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำคลิปแยกออกนะครับ ว่าจะต่อใช้งานยังไง ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ท่านอื่นนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว วันหน้านะครับ จะทำคลิปอะไรก็ มารอติดตามรับชมกัน ในส่วนของวันนี้ก็สวัสดีครับ